เรื่องเป็นเรื่อง เก่าจากเดิม
ฉีดยา ทำซ้ำๆ มันก็เป็น
นั่นแหละ
ว่าไงจ๊ะ
ว่า
อยู่บ้าน ไม่อยู่ อยู่ไม่ได้ไป อยู่บ้าน อยู่ไม่ได้ขายของ ไหม แล้ว ไม่ได้เอา ไม่ได้เอา อ๋อ ไม่รู้ ไม่รู้ ไอ้พี่มาร์กอะไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าไม้แวะมาหาที่บ้านก็เลยเอาหมูแผ่นให้กินนิดๆหน่อยๆ แล้วเขาก็กลับเลย
มันจะให้ตังค์เจ๊ 100 ด้วย มันจะให้มีตังค์แล้วมันจะให้เจ๊ 100 เจ๊ไม่เอา
500 มั้ง มันโทรมาก่อนนะ
ได้คะแนนเดียว
1 2 3 4 5 6 7
เพราะว่าครั้งเนี้ย ใจเราไม่ใจ
หมดดี
คนก็ดีหรอก ไม่ต้องถึง 18 มันก็เอา
ที่คนนั้นจุด
ไม่จำเป็นต้อง กล้วยมันก็ไม่อยากได้หรอก เพราะว่า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
มันเถียงเก่งนะ กล้วยเจ้ากี้เจ้าการเก่ง เข้าใจปะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เราฟังแล้วเราอ่านแต้มออก
ไปกดเลยจ้า ไปกดเลย
พอให้กล้วยเข้ากล้วยจะต้องจัดแจงอย่างนี้
หืม เธอคุณ มาเร็วจ้า ตัดบางช่วงบ้าง จบเลยจ้าดิ คือตัดช่วงเป็นจ้า
น่าจะให้คนละ 5 ก็เหลือ 3 สมัยก่อน 200 นะ
ลิฟต์ไม่เปิดสักทีเนี่ย อ๋อ มันบั๊ก ก็กัน โอ้ ดูแล้วคุณกับผมเหรอ ไปเมื่อกี้ ภาพแหลกมาก แหลกมาก ต้องตัดกดมันถึงรีบ อ๋อ กลัวตรงที่คนยืนอยู่น่ะ แล้วเราเนี่ยก็ซื้อของก็กลัวเนาะ เด็กเลย เยอะเลยแหละ
เฮ้ย มีแต่เรื่องกุ้มๆ เศร้าๆ ว่าไงก็
ดูแล้วหนึ่ง เนี่ย คุณล่อหาผมทำไมฮะ คุณอย่าบอกว่าคุณทำอะไรเนี่ย
โดนวางยา
เดี๋ยวจ้า